เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกขายนะครับ สวยๆถูกๆเช่นเคย คันนี้โตโยต้าท้ายโด่งครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง รถยังสวยเลยครับ ขับใช้งานขับเที่ยวเดินทางไกลได้สบาย เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ขับดีวิ่งดีแน่นอน ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นช่ำๆเลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีกันยา หกหก นะครับ ภาษีขาดก็ไปต่อได้ครับ ปกติไม่มีปัญหาต่อได้ปกติเลย เล่มชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่หลังสนาม แปดสิบพรรษาโคราชนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในยังสวยครับ เบาะผ้าเดิมๆ กระจกไฟฟ้า เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง สีสันก็ยังสวยครับ ราคาเปิดมาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ